ในส่วนของคู่นี้นะครับ มาลุ้นกันว่าจะเสมอติดต่อกันเป็นนัดที่หกหรือเปล่า กราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สิบสาม อี ที Arena คุยก่อนเกม เช่นเคยนะครับ ผมก็ได้คัดคู่เด็ดๆนำมาฝากให้ทุกท่านได้รับชมกัน แต่ก่อนอื่นเลยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่องของเรากันด้วยนะครับ หากพูดติดขัดหรืออ่านออกเสียงผิดพลาดแต่ประการใดก็ขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้เราจะมีคู่อะไรกันบ้าง ไปรับชมกันเลย ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้นะครับผมมี สาม คู่เด็ดๆจากทางพรีเมียร์ลีกและลาลิก้ามาฝากกัน จะเป็นคู่อะไรกันบ้างก็ไปรับชมกันเลย มาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยนะครับ แมนยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับเชลซีเตะกันในเวลาตีสอง ก็เช่นเคยนะครับ ผมได้นำผลการแข่งขันที่ทั้งคู่ได้มาพบเจอกันนำมาฝาก ใน ห้า นัดหลังสุด ก็เสมอกันไปทั้ง ห้า นัดเลยนะครับ ก็โดยสกอร์ ศูนย์ต่อศูนย์ หนึ่งต่อหนึ่ง ทั้งนั้นเลยนะ ซึ่งนัดล่าสุดนะครับ แมนยูก็บุกไปเสมอเชลซีด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง สำหรับคู่นี้นะครับ แมนยูนะครับ เปิดบ้านรับทีมมาเยือนอย่างเชลซีก็ไปต่อกันที่ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของแต่ละทีมกันบ้างเลยนะครับ มาทางฝั่งของแมนยูกันก่อนเลยนะครับ โดย ห้า นัดหลังสุด ชนะ สาม แพ้ สอง นัดล่าสุดก็เอาชนะบอร์นมัธมาได้ด้วยสกอร์ ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง มี หกสิบเก้า คะแนนอยู่ในอันดับที่ สี่ ของตารางนะครับ มาต่อทางฝั่งของเชลซีกันบ้าง ห้า นัดหลังสุด ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง และแพ้ สาม นัดล่าสุดก็แพ้ให้กับแมนซิตี้แชมป์ตารางปีนี้ไปนะครับ ด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ ซึ่งนัดที่ผ่านมาก็แมนซิตี้ก็เอาตัวสำรองลงค่อนข้างเยอะนะครับ ในส่วนของคู่นี้นะครับ มาลุ้นกันว่าจะเสมอติดต่อกันเป็นนัดที่ หก หรือเปล่า หรือแมนยูจะสามารถเก็บ สาม แต้มจาก หกสิบเก้า แต้มขึ้นแซงนิวคาสเซิลที่มีอยู่ เจ็ดสิบ แต้มได้ สำหรับนิวคาสเซิลนะครับ ก็อยู่อันดับที่ สาม ของตารางก็มาดูกันนะครับว่าจบนัดนี้ จะแซงนิวคาสเซิลขึ้นไปอยู่อันดับที่ สาม ของตารางได้หรือเปล่า ส่วนทางฝั่งของเชลซีเองก็นั่นแหละครับ ฟอร์มไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่เลยในฤดูกาลนี้ แฟนบอลเองก็น่าจะ พอหนักใจอยู่พอสมควร ในส่วนของคู่นี้นะครับ ผมให้แมนยูนะครับที่จะเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์ มาต่อกันที่คู่ที่สองนะครับ มาทางฝั่งของลาลิก้ากันบ้าง มายอร์กาเปิดบ้านพบกับบาเลนเซีย เตะเวลาเที่ยงคืนครึ่ง ผมก็ได้นำผลของทั้งคู่ที่ได้มาพบเจอกันในห้านัดหลังสุดนำมาฝากอีกเช่นเคยนะครับ มายอร์กาและบาเลนเซียนะครับ เอาชนะไปได้ด้วยทีมละสองนัด และเสมอกันไปหนึ่งนัด นัดล่าสุดนะครับ เป็นทางฝั่งของมายอร์กานะครับ ที่บุกเอาชนะบาเลนเซียไปได้ด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อสอง และมาต่อกันที่ฟอร์มห้านัดของแต่ละทีมกันบ้างเลยนะครับ ก็มาดูที่มายอร์กาอย่างเจ้าบ้านก่อนเลย โดยห้านัดหลังสุด ชนะหนึ่ง เสมอหนึ่ง และแพ้สาม นัดล่าสุดก็บุกไปแพ้ให้กับทางอูเดอัลเมเรียไปได้ด้วยสกอร์ สามประตูต่อศูนย์ และมาทางฝั่งของบาเลนเซียกันบ้างนะครับ โดยห้านัดหลังสุดชนะไปสาม เสมอหนึ่ง และแพ้หนึ่ง นัดล่าสุดเลยก็เอาชนะทีมอย่างราชันชุดขาวหรือเรอัลมาดริดมาได้นะครับ ด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ สำหรับคู่นี้นะครับ ผมให้เป็นทางฝั่งของบาเลนเซียนะครับ ที่จะสามารถเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่ง เพราะฟอร์มเขาดีนะ เพิ่งจะเอาชนะราชันชุดขาวมาด้วย ก็มาถึงคู่สุดท้ายของเราแล้วนะครับ คู่ที่สาม โอซาซูนาเปิดบ้านพบกับแอตเลติกบิลเบา เตะในเวลาตีสองครึ่ง ผมก็ได้นำผลห้านัดของทั้งคู่ที่ได้มาพบเจอกันนะครับนำมาฝากอีกเช่นเคย เป็นแอตเลติกบิลเบา เอาชนะไปได้สองนัด และโอซาซูนาหนึ่งนัด แล้วก็ได้เสมอกันไปสองนัด ซึ่งล่าสุดเลยโอซาซูนาก็ได้บุกไปเสมอกันในสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่ง และมาดูฟอร์มห้านัดของโอซาซูนากันก่อนเลยนะครับ โดยห้านัดหลังสุด ชนะไปหนึ่งและแพ้ไปสี่ นัดล่าสุดก็บุกไปแพ้ให้กับแอตเลติโกมาดริด มาด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ และมาต่อกันที่ฟอร์มของแอตเลติกบิลเบากันบ้าง โดยห้านัดหลังสุด ชนะไปหนึ่ง เสมอหนึ่ง และแพ้สาม นัดล่าสุดก็สามารถเอาชนะเชลตาบีโก้ในบ้านของตัวเองมาได้นะครับ ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่ง สำหรับคู่นี้นะครับ ต้องเรียกได้ว่าทั้งฟอร์มและคะแนนนี่ค่อนข้างที่จะสูสีกันมาก แต่ดูๆแล้วผมก็ให้ทางฝั่งของโอซาซูนานะครับ ที่จะสามารถเอาชนะไปได้ด้วยในบ้านของตัวเอง จบเกมด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ คู่นี้ผมให้โอซาซูนาชนะไปได้นะครับ ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ หากเพื่อนๆชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่องของเรากันด้วยนะครับ อย่าลืมที่จะคอมเมนต์แนะนำหรือทายผลการแข่งขันกันได้นะครับ หากอ่านออกเสียงผิดพลาด หรือพูดติดขัดแต่ประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้อีกรอบด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ